ขึ้นลิฟต์มาอ๋อลิฟต์เปิดแล้ว โอ้โห หัวเราะเป็นบ้าเลย เป็นบ้า เป็นบ้า ฟื้นขึ้นมาจากโลงศพ เยโด น่ารักจังเลย สวัสดีครับ ผมชื่อ Edward Mason เป็น skin ของน้องถุงเด็กขี้แยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V กันอีกเช่นเคยเนาะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเจ้าตัวเด็กขี้แยหรือน้องถุงนั่นกันใน skin Collab Angel of Death Edward Mason นั่นเองนะครับผม เพิ่งไปสุ่มมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เลยได้ skin น้องมา เป็น skin ที่ได้แบบว่า โอ้โห โคตรชอบเลยอะซึ่งปกติเราก็แบบว่าเล่นน้องถุงอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับ ผมว่า skin นี้จะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเงาะขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
เอาล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะรอแมชอยู่ โอ้ย map นี้มืดมากเลย และหาเซอร์ยากมากด้วย หมู่บ้านริมทะเลสาบ ถ้าผมเล่นกากยังไงก็อย่าด่าผมนะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นน้องถุงนานแล้ว เอ๊ะโอ้โห มีแต่น้ำหอม3ตัวทั้งนั้นเลยอ่ะ คิดจะแกล้งผมอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ แกโดนแกล้งแน่ถุง แกโดนแกล้งแน่ๆ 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 มันเปลี่ยนเป็นหมออีกแล้วอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย ผมโดนแกล้งแน่ๆเลย ผมไม่ยอมด้วยนะ ผมจะใช้ท่าไม้ตายเด็ด โดยการใช้ teleport นี่แน่ปาก และแล้วผมก็มาอยู่ในดงกล้วย เอ้ยไม่ใช่สิ ดงข้าวโพด มา เดี๋ยวผมจะจัดการกับผู้หญิงพวกนั้น เพราะว่าพวกเขาบังอาจเลือกน้ำหอมมา3ตัว เฮ้ย มันต้องใช้น้ำหอมแหลกลานแน่เลย เท่ากับว่ามันมีน้ำหอมได้9ขวดเอง เฮ้ย อยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ย แมปเวียนี่ก็กว้างเหลือเกิน โอ้ย นั่นไง เจอคนพังต้นไม้ผม นี่แน่ปักต้นไม้ไว้ก่อนหนึ่งที่ นั่นไง เจอคนด้วย เจอคนจริงๆด้วยอ่ะ เอ๊ะ อยู่ที่ไหนกันนะ รอยตีนมันมาทางนี้นี่นะ เอ๊ะ อยู่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ รอยตีน มันเข้าไปในนั้นจริงด้วย พี่น้ำหอมนี่นา นี่ สวัสดีครับ พี่น้ำหอม จะทำอะไรอ่ะครับ เฮ้ย อย่ามายุ่งกับฉันนะน้องถุง นี่แน่ อย่ามายุ่งกับฉันงั้นเหรอพี่ ผมจะต้องจัดการ โอ๊ย อะไรเนี่ย ปักต้นไม้ไว้ตรงนี้แม่งเลย ยังไงครับพี่ ยังไงครับ โดนไปดิหนึ่งทีว้าย นั่นไงโดนไปแล้วหนึ่งที อู้ โดนพี่น้ำหอมไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้พี่น้ำหอมใช้น้ำหอมไม่ได้แล้วนะครับ เอ้ย อย่ามานะ อย่ามาตามฉันนะ โอ้ย นี่แน่ปักต้นไม้ก่อน ยังไงครับนี่แน่ โดนแน่ๆเลย ต้องโดนแน่ๆ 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 นี่แน่ อ้าว มันเขาฉีดน้ำหอมเล่นกลกับผมงั้นเหรอ พี่เล่นกลกับผมใช่ไหมครับ พี่เล่นกลกับผมใช่ไหม โอ้ย พังไม้ด้วย นี่แน่ โอ้โห บังรัศมีมาก นี่แน่ควาย หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย ยาปิ้ว ปิ้ว นี่แน่ โดนไปเลยหนึ่งที่ <laughs> ฮ่า โอ้ย มันเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งแน่ เดี๋ยวเราจะเอาพี่น้ำหอมไปนั่งก่อนนะ โดนนั่งแน่ๆเลยครับ จังหวะนี้โดนนั่งแน่ๆ นั่งไปเลยครับ พี่น้ำหอมคนสวย นี่แน่ดาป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 าเอ๊ะ ตรงนั้นก็ตอดตอดตอดกันเก่งเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะปั่นกันหรือเปล่า ดูทรงแล้วเขาน่าจะปั่นกันต่อนะเนี่ย เขาไม่น่ามาช่วยเรา เอ๊ะ แต่เหมือนได้ยินเสียงหูนะ ใครจะมาช่วยล่ะครับ อย่านะครับ อย่ามาช่วยกันนะ อ้าว พี่น้ำหอมอีกคนหนึ่งนี่นะ อย่านะ อย่า อยู่เดี๋ยวนี้ พัว โอ้ย ตีพลาด นี่แน่ ฉีดน้ำหอมไม่ทันด้วย วาย วายวายวาย ฉีดน้ำหอมไม่ทัน นี่แน่ ปักไปเลย วายวายวาย ฮ่า โดนไปแล้ว พี่น้ำหอมโดนซ้ำแล้วนะครับ อุ้ย มันปั่นกันแล้ว3เครื่องอ่ะ ไม่นะ นี่แน่ พังไปก่อนครับผม ต่อไปก็พี่น้ำหอมคนนั้น หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ ฉันจะไม่หยุดอะไรเด็ดขาด น้องถุง อย่าตามฉันมานะ อุ้ย ทำไมมันแหลกๆวะ พอมันแหลกๆปุ๊บมันเริ่มเดินมั่วเลย เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะครับพี่น้ำหอม หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ใช้ลูกไฟไม่ได้ด้วย นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย แล้วก็ ตี อุ้ย ตีไม่โดนด้วย โอ้โห แล้วก็นี่แน่ <laughs> เฮ้ย เขาปั่นเสร็จไปแล้ว2เครื่องแน่ แย่แล้วไง เขาจะต้องปั่นกันหมดแล้วแน่ๆเลย ไม่ได้การแล้วล่ะ ผมจะต้องรีบเก็บทุกคน นี่แน่ ปักไว้ก่อน นี่แน่ <laughs> เฮ้ย ฉันจะช่วยเธอนะ จะช่วยงั้นเหรอ ไม่ให้ช่วย ไม่ให้ช่วยหรอกครับ นี่แน่ โดนไปเลยลูกไฟมรณะ เอ๊ะ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย มีคนจะไปช่วยเก่ง อย่านะ อุ้ย เขาใช้น้ำหอมทันน่ะ โอ้โห เก่งนะเนี่ย คุณน้ำหอมคนนี้เนี่ย จะไปไหนครับเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ นี่แน่ โดนไปเลย <laughs> มานี่เลย เฮ้ มา โดนนั่งซะดีๆ นี่แน่ นั่งไปเลยครับพี่น้ำหอม ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันที ใครก็ได้มาช่วยฉันที โอ้ อะไรเนี่ย พี่พยาบาลมาทำอะไรตรงนี้อีกแล้วเนี่ย โดนนะครับผม พี่โดนลูกไฟนะ อย่านะครับ อย่านะครับ นี่แน่เอาตีพลาดแย่แล้วไงเฮ้ยเขาช่วยกันแล้วอย่านะครับเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะพี่น้ำหอมหยุดเดี๋ยวนี้เอาเขาปั่นกันเสร็จแล้วโอ้โหต่างคนต่างบล็อกเลยอ่ะนี่แน่ปักไปแม่งเลยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะล้มแล้วนะนั่นน่ะจะล้มแล้วนั่นน่ะนี่แน่โดนไป โดนไปสิหนึ่งทีนี่แน่ฮ่า เดี๋ยวพี่น้ำหอมก็ล้มนั่นไงพี่น้ำหอมล้มแล้ว ทำไงดีครับทำยังไงดี ข้ามมาแล้วครับผมแล้วก็ฟันอุ้ยแม่งไม่โดนอีกเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขอปากก่อนผมหิวมากผมโลภมากผมโลภมากผมโลภมากเลยครับผมโลภมากเลยเย้ ในที่สุดผมก็ได้พยาบาลมาแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นเฮ้ยอย่าหิวน้ำหอมกันอย่างนี้สิอย่าหิวกันอย่างนี้สิหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดหยุดจงหยุดเฮ้ยอย่าลุกนะ อย่าลุกนะเฮ้ย มาจัดการตบ มาเลยมาเลยมาเลย นั่งก่อนดีกว่าเอาพี่น้ำหอมนั่งก่อนนี่แน่โดนนั่งไปแล้วอ้าวพวกเขาลุกกันเรียบร้อยแล้วสินะ พี่ๆทั้งสองคนพี่ๆไม่รอดนะครับอย่านะครับอย่ารีบอ่านหนีผมไปนะครับอ้าว โดนลูกไฟโดนด้วย <laughs> ปาลูกไฟโดนด้วยเมื่อกี้นี้ มานี่เลยครับพี่หมอพี่หมอต้องอยู่ตรงนี้นะครับเหลือแค่พี่น้ำหอมคนเดียวสินะ เอ๊พี่น้ำหอมเขาจะไปไหนนะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวปักตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ต๊อดต๊อดข้างหลังตรงนั้นน่ะ เอ๊ะใครว่าทำต๊อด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 ตรงนั้นน่ะ เอ๊ะใครนะใครใครน้อน้อใครอยู่ที่ไหนนะ เอ๊ะอีห่าหาไม่เจอเลยเนี่ย <laughs> หูหายไปแล้วแสดงว่าเขาไม่น่ามาช่วยพี่หมอแล้วล่ะเพราะว่าเขาก็เจ็บอยู่นี่แน่ปักก่อน เขารักเพื่อนไหมเอ่ยเขาจะรักเพื่อนไหมเอ๊จะมีใครรักพี่หมอไหมนะ พี่หมอเฟส2แล้วด้วยเดี๋ยวเราไปดูแถวแถวหลุมดีกว่า เอ๊พี่แถวแถวหลุมมีใครอยู่ไหมนะ โอเค ว้าไปเลยกันนี่แน่บุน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 เดี๋ยวพี่หมอก็บินแล้วถ้ารอดคนหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราก็เก็บได้ตั้ง3ตัวแน่ อยู่ที่ไหนเนี่ยอ้าวเขาฉีดนมแล้วนั่นไงเจอแล้วจนได้เอ๊จะไปไหนพี่น้ำหอมหยุดเดี๋ยวนี้นะอ้าวล่าสุดใช้น้ำหอมไปแล้ว แน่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 พี่น้ำหอมจะไปไหนครับโดนลูกไฟนะไม่งั้นพี่โดนลูกไฟนะอย่าบอกนะว่าหลุมอยู่ตรงเรือนี่แน่ฟับแล้วก็ พัวโอ้ยตีไม่โดนเอ้ยยายพัวโอ้โหไม่ทันแน่เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราก็เก็บได้ทั้งหมด3คนแน่ เก่งมากๆเลยน้องถุงน้อย <laughs> เย้
เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin น้องถุง Edward Mason นั่นเองนะครับผมยังไงวันนี้เนี่ยเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็จะไปอัดคลิปไอ้แซกของ skin แจ็คอะเนาะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ โอเคครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ว้า